สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ เรามาทำคลิปกันในรถนะครับ เพราะว่า มาธุระพอดีเมื่อวานไม่ได้อัดคลิปนะครับ วันนี้ขอสักหนึ่งคลิปสั้นๆ สอบถามกันมาก็พอสมควร นะครับ ทาง คำถามนะครับ อ่านนะครับ แต่อาจจะไม่ตอบใครที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็ไปในเพจแล้วกันนะครับ อาจารย์ทนายมานพครับ เพจนั้นนะผมจะตอบทุกคำถาม เพราะใน YouTube เนี่ยอยากจะทำเผยแพร่เฉยๆนะครับ เพราะลองไปดูสิครับคอมเมนต์ถ้าเป็นแฟนตัวจริงของผมก็ช่วยไปแบนหน่อยครับคอมเมนต์ที่มันไม่ work สักเท่าไหร่เนี่ยนะ บูโรนะครับเรามาคุยกันบูโรนี่คืออะไร คือข้อมูลเครดิตครับ ข้อมูลเครดิตที่เก็บไว้ที่ไหน เก็บไว้ที่บริษัทจัดเก็บข้อมูลเครดิต หรือนะฮะแล้วใครเป็นคนส่ง คนที่ส่งก็คือใครอ่ะง่ายๆเลย บริษัทไฟแนนซ์ใช่ไหมฮะเยอะแยะไปฮะ บริษัทให้สินเชื่อเกี่ยวกับ เช่าซื้อรถยนต์เนี่ยนะครับ พวกนี้นะครับเป็นคนส่ง แล้วก็ธนาคารทุกธนาคารนะครับต้องส่งใช่ไหมครับ แล้วใครอีกอ่ะบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ ที่เขาให้สินเชื่อเนี่ยนะครับ ก็ต้องส่งถามว่า ส่งไปแล้ว มีผลยังไงกับตัวลูกหนี้แน่นอนครับ มีผลกระทบแน่นอน เพราะว่าใครก็ตามในประเทศนี้นะ คิดจะสินเชื่อ คิดจะกู้ยืมเงินของสถาบันการเงินต่างๆ เนี่ยเขาจะวิ่งไปที่อันดับแรกก่อนคือเช็คเครดิตบูโรที่เราเข้าใจกันนั่นแหละนะครับ เช็คเครดิตบูโร เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะ ผ่านประตูแรกนะครับ ธนาคารหรือว่าไฟแนนซ์จะให้เช่าซื้อหรือไม่ธนาคารให้กู้หรือยืมเงินหรือไม่ อยู่ที่บูโรของคุณ ผ่านหรือไม่นะ เข้าใจง่ายๆอย่างนี้นะ คราวนี้บูโรมันก็จะมีสถานะทาง ตัวเลขสถิติให้รู้ว่าคุณไปอยู่ในกลุ่มไหนของบูโร เช่น สถานะเลข 10 บัญชีของคุณคือปกติ นะครับ ไม่ค้างชำระนะครับ นี่เลข 10 นะ ปกติไม่ค้างชำระ หรือถ้าค้างชำระก็ไม่เกิน 30 วัน อันนี้คือคุณจะได้เลข 10 เต็ม 10 นะ แต่มันมีเลขมากกว่านั้นนะครับ เลข 11 สถานะของคุณก็คือปิดบัญชีเรียบร้อยแล้ว ไม่มีหนี้สินเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นบุคคลที่ไม่มีหนี้สิน สถานะดีกว่าอีก 11 ใช่ไหมเพราะไม่มีหนี้สินนี่ใช่ไหมครับ มาดูครับสถานะ 12 ถ้าตัวเลข 12 เกิดขึ้นคือ คุณได้พักชำระหนี้ มันหมายความว่ายังไง ก็หมายความว่า สังเกตดูช่วงที่โควิดมา ก็จะมีมาตรการช่วยเหลือใช่ไหม ให้พักชำระหนี้ 3 งวด นะครับ คนที่ได้ตอบรับหนังสือไปก็ดีไป คนที่ไม่ได้รับตอบรับหนังสือรับข้อมูลข่าวเดียว ฝ่ายเดียว สุดท้ายไม่จ่าย 3 งวดเขาก็บอกเลิกสัญญาเลย แต่เรานี้เรามาดูกันว่าอ้าวได้รับการพักชำระหนี้ก็แปลว่าอะไรในฐานะทางเครดิต ก็แปลว่า คุณเคยมี การผิดนัดชำระหนี้เกิดขึ้นถึงได้มีการพักชำระหนี้ถูกไหม นะหรือคุณอาจจะไม่เคยผิดนัดชำระหนี้แต่เข้าโครงการพักชำระหนี้นะคุณก็จะถูกปัดมาอยู่ในลำดับที่สถานะของคุณก็คือ12นะครับ12นะครับ แล้วที่เลวร้ายกว่าเพื่อนก็คือถ้าสถานะของคุณอยู่ที่ เลข10โทษเลข20นะเลข20นะเปลี่ยนนะครับแก้ไขเป็นว่าหนี้ค้างชำระเกิน คุณมีหนี้ค้างชำระเกิน90วัน ก็แปลว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย90วันคุณค้างชำระละนะครับและปัจจุบันคุณยังค้างอยู่นะครับเป็นสถานะที่เป็นผลลบกับคุณละนะครับเป็นผลลบกับคนที่ได้เลข20ละนะครับไม่ใช่เลขนำโชคละนะครับเลข20เนี่ยนะครับคือค้างชำระหนี้เกิน90วันและยังค้างอยู่ในอดีตและยังค้างอยู่ในปัจจุบันเพราะฉะนั้น ตัวเลขก็จะมีอย่างนี้ครับ10 11 12 20นะครับ work สุดก็คือ11ก็คือพักมีการชำระหนี้ เสร็จสิ้นแล้วใช่ไหมครับแล้วถ้ายังผ่อนชำระหนี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นธนาคารไม่ว่าจะเป็นเช่าซื้อคุณได้สถานะเลข10นี่แสดงว่าคุณเป็นลูกหนี้ที่ชั้นเยี่ยมแล้วนะครับไม่เคยผิดนัดชำระหนี้หรือว่าผิดก็ไม่เกิน30วัน คราวนี้ส่งผลยังไงเมื่อสถานะเหล่านี้ออกมา ก็ถ้าคุณจะไปเช่าซื้อถ้าคุณอยู่ใน10 11สบาย10 11นี่คุณ ยังไงเขาก็พิจารณาให้คุณผ่านใช่ไหมครับพิจารณาให้คุณสินเชื่อกับเขาได้เพราะคุณเป็นผู้ไม่มีเครดิตเสียเป็นผู้มีเครดิตดีแต่ถ้าคุณสถานะคุณอยู่ที่12คิดหนักละ นะเจ้าหนี้ก็ต้องย้อนลงไปดูข้างหลังว่าเฮ้ยก่อนที่จะพักชำระหนี้เนี่ยก่อนที่จะเข้าโครงการพักชำระหนี้หรือว่าปรับปรุงโครงสร้างหนี้อะไรแล้วแต่เนี่ย สถานะเป็นยังไงบ้างงอนแง่นไหมนะครับถ้าไม่งอนแง่นคุณก็ได้เดินต่อแต่ถ้างอนแง่นคุณอาจจะได้พิจารณาคุณขอไป 200,000 คุณอาจจะได้สัก 100,000 เนี่ยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คร่าวๆนะคร่าวๆนะเพราะว่าการอนุมัติวงเงินผมไม่รู้อยู่ที่สถาบันการเงินแต่ถ้ามองตรรกะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าคุณอยู่ในสถานะ20เกิดอะไรขึ้น นะได้หมายเลข20เกิดอะไรขึ้น เขาปิดประตูใส่คุณนะครับใช่ไหมเพราะประวัติของคุณเสียไงครับคราวนี้กลับมาดูพวกเราที่ว่า โทษแหมมือรื่น มาดูที่ผ่อนชำระหนี้เนี่ยนะครับ เครดิตอยู่เนี่ยคนที่ผิดนัดติดต่อกัน3งวด เป็นไงอ่ะบอกเลิกสัญญาถามว่าอาจารย์ครับติดเครดิตไหมแน่นอนครับ20อาจจะมาเยือนนะครับเลข20จะมาเยือนใช่ไหมครับแต่ว่าผิดนัดไม่เกิน30วัน บางคนกลัวนี่เครดิตจะเสียไหม ผิดนัดไม่เกิน30วันมันก็เป็นสถานะ10อ่ะ ใช่ไหมครับเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้ ถ้าคนที่เสียเครดิตแล้วทำยังไงวิธีการแก้ไข2ปีถ้าชำระหนี้เสร็จสิ้นนะบางคนบอกว่าจะชำระหนี้เครดิตให้เสร็จสิ้น2ปีก็หายกันจริงไหม ไม่จริงนี่มันไม่มีคำตอบอย่างนั้นนี่ครับถ้าคุณชำระหนี้เสร็จสิ้นสถานะคุณจะอยู่ที่เลข11ใช่ไหมก็คือปิดภาระหนี้หมดละ แต่ถ้าคุณไปขอสินเชื่อคุณปิดที่11จริงนะ แต่เขาก็ย้อนดูว่าคุณเคยผิดนัดไหมอะนะสุดท้ายคุณก็มาเคลียร์หนี้มันเป็นศูนย์ก็จริงสถานะคุณอยู่ที่11ก็จริงนะแต่ถ้าอดีตคุณเคยผิดนัดมานะ การขอสินเชื่อครั้งต่อไปมันก็เป็นเรื่องยากใช่ไหมฮะเพราะการที่เขาจะให้ปัจจุบันเขาต้องไปดูคุณที่อดีตใช่ไหมครับแต่ว่านะ ทำยังไงล่ะถึงเมื่อคุณชำระหนี้เสร็จสิ่งที่ดี สิ่งที่ควรทำมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ควรทำก็คือเป็นหนี้ชำระหนี้นะ เพื่อให้ได้เลขที่11สถานะทางเครดิตแต่คุณต้องสร้างเครดิตใหม่ การสร้างเครดิตใหม่ทำยังไงคราวนี้ เมื่อคุณอยู่ในสถานะที่ เป็นเลข11ใช่ไหมปิดบัญชีคุณจะสร้างเครดิตตัวเองใหม่ก็โดยวิธีการขอบัตรเครดิตครับ ขอบัตรเครดิตจากวงเงินเล็กๆชำระให้ถูกต้องคงที่คงที่คงที่ชำระให้มีระเบียบวินัยเสร็จแล้วก็สถานะบัญชีของคุณก็จะกลายเป็นเลข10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 ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับไม่เคยผิดนัดนี่หลังจากนั้นคุณก็ค่อยไปสินเชื่อก้อนใหญ่ใช่ไหมฮะไปซื้อรถได้ไปกู้บ้านได้อะไรได้นี่วางแผนอย่างนี้ทำได้ครับไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะครับสถานะบัตรสถานะทางบูโร เมื่อชำระหนี้ครบไม่ได้หมายความว่ามันลบไปนะครับมันยังมีประวัติอยู่แต่ถ้าคุณจะไปสินเชื่อใหม่คุณต้องไปสร้างเครดิตใหม่ให้กับตัวเองไม่ใช่ว่าให้บูโร ลบให้คุณเป็นศูนย์ไม่ใช่เข้าใจผิดกันนะครับโอเคคลิปนี้พอสมควรที่จะเข้าใจกันได้ถ้าจะถามกันต่อไปถามกันในเพจ inbox เพจอาจารย์ทนายมานพนะครับ YouTube ผมจะไม่ตอบครับดราม่าเกินฝากด้วยแฟนๆของผมใครที่ดราม่าในช่องนี้ ก็ตามดุลพินิจนะครับขอบคุณมากเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ